สวนไผวะตัวนี้ สวนมันต้นเขาเฮ็ดปีนี้ได้นี่เนาะ กราบทักทายสบายดีพี่ๆ น้องๆ มื้อนี้บ่าวแปงออกมาโคกมื้อนี้เนาะ มาหาของกิน หาดอกกระเจียว เก็บเครื่องป่าของดงพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าสิได้หยังแหน่ ป๊าด แต่ไม้เขาตัดพี่น้อง ตัดเฮ็ดหลักฮั้วได้นี่ หลักฮั้วขายหลักหนึ่ง 20,000 กีบเนาะ หรือว่า 20,000 กีบ ก็พอซื้อเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เฮ็ดฮั้วเฮือนฮั้วนา ตะเว็นมื้อนี้ก็ฮ้อน มันฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ตอนนี้ละ 5 โมง 5 โมง 44 เนาะพี่น้อง 5 โมง 44 บ่าวแปงสิพาเลาะเบิ่งก่อน มาสองคนมื้อนี้ ผู้หนึ่งละฮอดพุ้นแล้วพุ้น มันอากาศฮ้อน ตัดไม้ทำลายป่า อากาศจะฮ้อนพี่น้อง แต่เป็นดินนาเขาเจ้าก็ย่า แต่ว่ามันอากาศฮ้อน ฮ้อนหลาย สอยมาก็ฮ้อนนี่ก็ขึ้นบ่ได้เลย มันก็ออกบ่ได้ ฮ้อนหลายเนาะ มีบ่ เห็นบ่มีแล้วเข้าดงตัวในพุ้น หน่อไม้เดี๋ยวบ่พอได้มีบ่
เข้าไปแล้ว
ฝนตกก็บ่หลายพี่น้อง ปีนี้มันแขวงคำม่วนนี่คือว่าอึดน้ำพอกน้ำฝน บ่อนอื่นได้กินอึ่งหมดเนาะ บ่าวแปงเบิ่งในคลิปถือว่ามีได้กินอึ่งกินหยังอะ อันนี้มันคือว่าอึดฝนแท้ๆ เสียงนกหอนจกพี่น้อง แต่เก่าแล้วถ้าฝนตกหลายแล้วแถวนี้นี่พอได้กินเนาะ ดอกกระเจียวเนาะ เป็นดอกขาวๆ หั้นนะพี่น้อง อยู่ประเทศเพื่อนบ้านก็หลายๆ ดอกกระเจียวดอกขาว อันนี้อึดแท้เด้พี่น้อง อยู่ตลาดก็บ่มีขาย เฮาสิไปทางใดต่อบัดนี้ ไป สิเลาะเบิ่งทางนั้นละไฟไหม้หลายเนาะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน รถละปะไว้นี่ ไป หลายวันแล้วบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่สบายแน่ เพราะว่าอากาศร้อน ก็บ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวดอก แบบถอกท้องมาหยังนะ ท้องร่วง กินน้ำก่อนติ ย้านอยาก พี่น้องผู้ติดตามเก่าติดตามใหม่เนาะ แต่ว่าอาชีพนี้ให้ย่าละบ่ย่าพี่น้องเนาะ มี FC บางท่านเนาะ ที่ว่าคอมเมนต์มาเนี่ย ถือว่าหลาย เพราะว่า ว่าสิพาไปฮอดจุดหมายปลายทางก็ยังสิเป็นอันนี้ แต่ว่าก็บ่ย่า ก็ยังสิได้ค่อยลงคลิปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่แปลงหญ้าเนี่ยถือว่าย่าแล้ว เพราะว่าเขาตัดปีหนึ่งแล้ว ปีปลายแล้วเฮ็ดยูทูบนี่ 2 ปีนี้แหละพี่น้อง ปีนี้ต้องอยากให้มันถึงจุดหมายเนาะ จุดหมายปลายทาง น้อยแท้ๆ เนาะ ตะปู กะปู กะปูแดง มื้อนี้ก็มื้อหนึ่งแหละ ฮ้อนนะ บ่แม่นง่าย ตาเว็นกำลังขึ้น อยู่ฮอดบ่ได้ แต่เก่าฝนตกแล้วโย พอได้กินบ่อึ่งกบเขียด อันนี้โดด พะเยาบ่ตก ปีนี้มันเป็นจั่งใด หรือว่าบ่ได้เป็นนำ บ่ได้ส่งพระนำเที่ยงหั่นบ่ ส่งพระก็สิได้ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเห็น แล้วไปถ่ายขึ้นไปส่งพระศักดิ์สิทธิ์บนถ้ำน้ำเที่ยง มันอันนั้นล่ะ ไปเล็งใส่บ่อนหาดอกกระเจียวพุ้นล่ะก็ ขุดแล้วมันคือสิแข็งล่ะ เพราะว่าดินฝนบ่ตก ได้หยังก็เอาหมด เป็นผักเป็นหญ้าก็เอาหมดมื้อนี้เพราะว่ามัน เขาจูดป่า จูดป่าแต่เก่าแล้วฝนตกแล้วน้ำไม้น้ำมันก็พอได้กิน อันนี้บัด ฝนตกน้อยนะ ไผตายไผยังก็วิตสงกรานต์ปีใหม่นี่แหละ ร้อนหลาย ก็บ่ได้ไปทางใดบ่ได้ลงคลิปลง หยังบ่ได้ไป เห็นบ่เนาะ กอไผ่นี่ก็ เหี่ยวแห้งหมดพี่น้อง ป่าก็แปลนหมดจูดไฟธรรมดามันเขาเจ้าจูดนามันสิขึ้นเด้ มันสิขึ้นหมด อันนี้พัดดินแห้งดินกระแดงอยู่มันก็บ่อยากมีแล้วแม่ก็ได้ จำปั๊บเนาะอันจำตัวเพื่องเขาจูดนี่ก็ได้ จูดนา บ่ได้ค่อยมาโหหึงแล้วมันเมื่อย อากาศร้อนนะ ตะเวนขึ้นมาในเทคนิคเมื่อยนี่ร้อน แต่เก่าก็แถวนี้แหละ อันบ่อนป่าเห็ดป่าอันดอกกระเจียว เขาจูดป่านนี้แหละครับฝนนี่บ่ตก
ที่แต่เสื้อก่อยใช่ไหม
เครือก้อยก็เดือนเก้าพู้นแหล้ว
เมื่อดอกกระเจียวก็ไปขึ้นเนาะ
ฝนบ่ตกนะคือข้อยเว้า ฝนตกเนี่ยบ่เว้าแล้ว
ขึ้นไป
ดงเหล้าอันนี้นี่บ่ ได้เว้าถึงเลยดอกกระเจียว อันนี้ฝนบ่ตก แถวมหาไชยมราชน่ะฝนตกหลาย แถวคำม่วนเฮาละบ่อยากตก
พอโอ้
ดอกเดียวเลย
พอดำดอกเอ๊ะ ปะพูละ
เครือก่อยหลายเนาะ
นี่ก็อันเครือบ่ง่ายง่าย
จื้อไว้เครือก่อย เดือนเก้าเรามาเอา โอ้ ตัวนี้ก่อยเผาได้นี่เนาะ เครือก่อยเผาทั้งหมดน่ะ
ตัวนี้อีกนี่ที่จะคิด
นี่ดอกนะ อ่าฮะ
ห้าโกย
นกก็ยังหลายอยู่เนาะมันฮ้องยามเช้า เห็นเขาบ่ล่ามันแฮงหลาย ตัวนี้ละโคกตีนผู้เขียวอันนี้ฮะโคกให้ดงเขาทางให้หมด ไปก็จับดินจับดอนเป็นของตัวเองมาแล้ว ตะกี้มีฮอดเสือพุ่นแหล้วแถวนี้ฮะ
เพราะ เพราะอีกแล้ว
อืม
ห้าเลย
ลกเอาเลยก็ได้นี่
เดี๋ยว
เข้าไปเบิ่งในไร่นี่เจ้ามีหลายบ่จัก
นี่ทางเขา
เข้านำประตูนี่แหละ
เออทางเขา
เข้าไปเบิ่งหน่อไม้เลยนะ มีบ่หน่อไม้ บ่ออกซ้ำบ่จัก นกหยัง อึดแนวกินได้บ้านเรา ชวนไปว่าตัวนี้ สวนมันต้นเขาเฮ็ดปีนี้ได้นี่เนาะ โอ้มันน้อยแล้วก็ย่า เอาตัวนอนนั่น พอได้กิน มันหกเนาะ สวนมันกำลังปลูกปีนี้นี่ ก็จะปลูกมัน ปีนี้มันก็ถูกแต่ว่ามันเขาก็สิปลูกไว้เนาะ มื้อนั้นมาได้8,000บ่มาป่ามาดงก็มาได้ยามเช้านี่ เพราะว่ามาแล้วก็พอได้กินเนาะสิได้ขายก็บ่ได้ขายดอกบ้านเรา มันบ่หลาย ฝนบ่ตกหลายฝนตกหลายก็พอได้ สวยมาแล้วไปบ่ได้แล้วร้อน มาแต่เช้านี่ใครแน่ โอ้ไม้นี่เขาจูดทิ่มบ่นั่นน่ะเนาะไม้เสือ มันมีแนวเข้าเด้อนี่เขายังจูดเนาะ มีสัตว์เข้าเด้อเนาะ เสียงไก่ป่าน้องสนั่นอยู่
เสียงคือบ่ออก
ฮะ เสียงหยังเสียงมาในบ่ มาในก็มีได้แถวนี้ เบิ่งน้องสนั่นอยู่
เสียไฟใหม่งามนะ เสียไฟใหม่ ต้องเอา
ผักติ้ว <coughs> เอาผักติ้วก่อน แกงใส่เห็ด แซ่บแท้ๆนี่ มันกำลังป่ง แกงใส่เห็ดแซ่บแท้ได้
เอามันนั่นล่ะ
เขาจูดอีแล้วติไหม้มันแปลนหมด
จุดไม่อีกแล้วมีเด้อ ป้าดอกเจียวมาเลยมันบ่ออกเลย ป้า
นี่ฝนตกแล้วพุ่มดอกกระเจียวหมดนี่เห็นบ่ แต่ฝนบ่ตกมันเป็นแบบคือใบว่าน ก็เป็นดอกกระเจียวเนาะ เขาจูด
มีแต่ป้า เหงาดอก
มีแต่ป่าเบิ่ง เข้าไปเบิ่งเขาจูดป่านี่ก็ โอ้ยังไหม้ก็ต่ออยู่อะ ต้นบกเขาจูดต้นไม้ใหญ่หักทับลงไหม้หมด คลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านพี่น้อง ฝากพ่อฝากแม่เข้ามาเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเฮา สิเป็นทางต่างประเทศเนาะหรือว่าเป็นทางพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะ ช่องบ่แปลงก็ยัง บ่ได้ผ่านบ่ทันได้เป็นเงิน ไปไกลหลายก็เว้าเรื่องเงินค่าน้ำมันรถพี่น้องมีแต่ว่า คิดฮอด หมู่เพื่อนทั้งคนหรือว่า ผู้ติดตามเก่าติดตามใหม่ก็มีแต่ถ่ายแบบไปหาอยู่หากินธรรมชาตินี่แหละให้ พี่ให้น้องเห็นพี่น้องเอ้ย ไปหากินใน ชีวิตของประจำวันเฮานี่แหละเฮาก็สิได้ถ่ายลงไปให้เบิ่ง มื้อนี้มาหาดอกกระเจียวอยู่ตีนภู เขียวนครก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง วิดีโอนี้ก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าคลิปในสิได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเฮาเนาะ บ่แปลงไปก่อนพี่น้อง ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ